คำนวณบำนาญสูตรใหม่สูตร Care นะครับหัวข้อ topic วันนี้ส่งมาตรา สามสิบสาม มา สิบห้า ปี ส่งมาตรา สามสิบเก้า มา สิบ ปี สูตรเก่าได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท สูตรใหม่ได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตัวที่จะคำนวณเนี่ยเป็นตัวโปรแกรมของประกันสังคมนะครับ เดี๋ยวเราจะกรอกให้ดู โดยสังเขปนะว่าเป็นยังไงฝากกดไลค์ด้วย อ่านะครับ เราต้องทราบก่อนว่านะสูตรปัจจุบันเนี่ยเราจะยึด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเป็นหลัก เพราะนั้นถ้าเกิดมีการนะครับส่ง นะส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายก็อาจจะเป็นผลทำให้บำนาญที่ได้รับนะครับได้รับน้อยมาก อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ย รวมๆกันส่ง ยี่สิบห้า ปีก็จริง แต่ช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายฐานมันอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เวลาคำนวณปั๊บมันก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งบอกเลยว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอสำหรับที่จะ ดำรงชีพนะในแต่ละเดือนนะครับ เข้าใจเลย เพราะนั้นสูตรใหม่จะมาแก้ปัญหานะครับ ตรงจุดนี้แหละนะ สูตรไหนสูตรใหม่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับ สูตร Care เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก สาม ตัวนะครับ ในการคำนวณนี่ เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ หนึ่ง อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับ ที่เกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยนะ เกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้น ไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับ จะคิดเศษเดือนด้วยนะครับ ก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลยทีเดียว นะครับ ซึ่ง หนึ่งจุด เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจาก สิบ เอ่อ มาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละ นะครับ เอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ มันตัวเลขเดิม ตัวเลขเดียวกัน แค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับ บวกกัน อ่า นี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัว ตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับ อันนี้มีโปรแกรมให้ นะ เดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรม กับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย สาม ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไร เอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะ หารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับ แล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับ เพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว อ่ะนะครับ มาดูกันมาคำนวณกัน ผมก็กรอกไปเลยนะว่ามาตรา สามสิบสาม นะครับ ฐานประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วกันนะครับ แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า ฐาน อ่า สิบ อ่า ฐาน สี่พันแปดร้อย นะครับ สิบ ปีนะ คำนวณปั๊บนี่บำนาญที่ได้รับนะครับ สูตรเก่าได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท สูตรใหม่ได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ บำนาญ ที่ได้รับก็จะได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีรายละเอียดของตัว point ด้วยนะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า พวกนี้มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลา เนื่องจากว่า ช่วงเวลาในปี หก ปีที่จะใช้เนี่ยนะครับ มันมีการชดเชยหรืออะไรกันเนี่ยนะครับ มันมีช่วงเปลี่ยนผ่านอยู่ ก็สามารถดูได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เวลา คนที่ส่งมาตรา สามสิบเก้า มาทำให้บำนาญน้อยๆเนี่ย ส่วนใหญ่ปรับขึ้น หมดทุกคนนะ นะครับ เท่าที่ผมลองคำนวณดูเนี่ย ปรับขึ้นหมดทุกคน เพราะนั้นไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลในประเด็นประเด็นนี้หรอกนะครับ ได้บำนาญ เหมาะสมนะ ใช้คำว่าบำนาญเหมาะสม และการบำนาญที่คุณควรจะได้ตั้งแต่ แรกอยู่แล้วนะ เพราะว่าสูตรเก่าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสูตรเก่าเนี่ย ใครส่งมาตรา สามสิบเก้า ช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ พังทุกคน พังทุกคนนะครับ อ่ะนะครับบำนาญสูตรใหม่ได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ของเก่าได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เท่ากับได้เพิ่ม สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเนี้ย นะ ตัวเนี้ยเป็น บำนาญ อ่าเป็นสูตรคำนวณของประกันสังคมเป็นสูตรใหม่ ซึ่งจะคาดว่าจะมีการใช้กันในปี หกเก้า นะครับ หรือปีหน้านั่นเอง ก็ทุกท่าน นะให้อยากให้ลอง คีย์ให้นะครับ ลอง เอ่อใส่ตัวเลขให้ก็สามารถที่แจ้งมาใต้คลิปวิดีโอได้เลย ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ